สวัสดีครับผมดร.ขวัญฉัตรวงศ์จันทิพย์นะครับตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ก็ถามว่าสะสมสแตมป์มานานขนาดไหนแล้วก็ตั้งแต่7ขวบนะครับรวมมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ30ปี แต่ถามว่าตอนแรกเนี่ยสะสมไงก็สะสมแบบทั่วๆไปนะครับเวลา มีสแตมป์ออกมาก็ไปซื้อตามไปรษณีย์บ้างหรือว่าเวลามีงานสมัยก่อนเนี่ยเขามีงานเรียกว่างานสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายนะครับก็อาจจะจัดตามห้างเช่นตามเซ็นทรัลนะครับหรือตามแฟชั่นไอแลนด์ก็ ไปตั้งแต่เด็กครับหรือว่าไปตอนนั้นมีงานสแตมป์โลกปี 2546 ที่เมืองทองก็นั่งรถจากบ้านเลยจากหนองแขมไปโอ้ก็เป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงนะครับก็ไปพอเก็บเรื่อยๆแล้วก็ได้ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาก็มีโอกาสว่าพอเรารู้ว่า มีงานที่ไหนแล้วก็ ไปตามงานไปตามงานก็คือไปดูว่ามีสแตมป์ไทยอะไรขายบ้างแล้วเราก็ซื้อกลับมาเพราะว่าตลาดเมืองนอกเนี่ยบางทีฝรั่งเขา ไม่ได้เล่นสแตมป์ไทยแต่เขามีของไทยแล้วก็ซื้อกลับมาบ้าง นะครับแต่ทีนี้ถามว่าเริ่มประกวดตั้งแต่เมื่อไหร่ในเรื่องของการ ประกวดเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ประมาณปี 2558 ตอนนั้นก็คือผมก็ได้ไปประมูลของเอื้อเสรีนะครับงวดนั้นก็ประมาณรอบสิงหาคม ปี 2558 พอไปปุ๊บก็ ทาง ผู้จัดงานก็แนะนำให้รู้จักพี่นักสะสมคนหนึ่งนะครับที่เป็นกรรมการสมาคมก็คือพี่ประกิต ว่าผมเก็บสแตมป์มานานก็เลยแนะนำแต่วันนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก พอช่วงนั้นเนี่ย ก็มีงานแสดงตราไปรษณียากรแห่งชาติไทเปกนะครับปี 58 พอดี ตอนนั้นก็มีแจกประกวดด้วยผมก็ มีเดินบ้างเดินดูร้านค้าอย่างนี้นะครับก็เจอพี่ประกิตเขาก็แนะนำเดินดูตามคอลเลกชันต่างๆนะครับว่าแต่ละคอลเลกชันเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีลักษณะการที่ว่าสมมุติเราจะประกวดหัวข้อหนึ่งเนี่ยต้องมี pattern อะไรบ้างนะครับที่ได้รับยอมรับในสากลนะครับแล้วก็มองเห็นเราก็เก็บสแตมป์มาเป็น 20 กว่าปีแล้วนะครับในตอนนั้นก็เลยมาคิดว่าหรือเราก็ควรจะมีคอลเลกชัน เก็บไว้เป็นของตัวเองสักอันนะครับถามว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มอะไรก็ตอนนั้นที่เลือกก็คือเป็นลักษณะของรัชกาลที่ 7 กับ 8 รวมกัน นะครับเพราะว่าในการประกวดเนี่ยก็อย่างต่ำก็คือต้องให้ได้ 5 เฟรมนะครับ1เฟรมก็คือ 16 หน้าดังนั้น 5 เฟรมขั้นต่ำก็คือ 80 หน้านะครับก็แล้วเราคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเพราะถ้าเราเก็บแค่รัชกาลเดียวเนี่ยมันอาจจะ ไม่สำเร็จเราก็เลยรวมกันระหว่างทำ2รัชกาลนะครับก็คือรัชกาลที่ 7 กับรัชกาลที่ 8 รวมกันพอเราทำปุ๊บเราก็ใช้เวลาเก็บหลายๆปีนะครับไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวหลายๆปี จนสุดท้ายเนี่ยเราก็มีเป็นคอลเลกชันออกมาประกวดนะครับในงานทั้งในงานระดับในประเทศแล้วก็ไปในระดับต่างประเทศพอเราเอาที่มีรัชกาลที่ 7 กับรัชกาลที่ 8 เป็นคอลเลกชันรวมกันเนี่ยมองว่าส่วนที่เป็นรัชกาลที่8เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นมีสัดส่วนที่มากกว่าส่วนรัชกาลที่7นะครับก็เลยคิดว่ามันสามารถที่จะทำเป็น 5 เฟรมหรือ 80 หน้าออกมาได้ นะครับก็เลยทำส่วนนั้นเนี่ยออกมาถ้าเราสังเกตช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงคาบเกี่ยวของสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยนะครับดังนั้นสแตมป์ที่ออกก็จะเห็นว่าโดยมากก็จะไม่เหมือนสมัยรัชกาลที่ 5 6 7ที่ไปพิมพ์ต่างประเทศสแตมป์ในช่วงรัชกาลที่ 8 ก็คือจะพิมพ์ในประเทศไทยพิมพ์ที่กรมแผนที่ทหารบกดังนั้นก็อาจจะเจอว่ามีสแตมป์ตลกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็การพิมพ์ก็อาจจะไม่ได้ว่าดีเท่ากับที่พิมพ์ในต่างประเทศแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่เรารู้กันก็คือมีการที่เราเนี่ยมีไปยึดครองใช่ไหมครับยึดครองในส่วนของกัมพูชาหรือว่าทางส่วนลาวนะครับแล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้ของไทยนะครับที่เรียกว่าศรีรัฐมาลัยนะครับก็คือไปยึดครองรัฐไซบุรี กลันตัง ตังกานูแล้วก็เปริตนะครับซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่ามีสแตมป์4รัฐขึ้น นะครับก็เป็นเหมือนว่าเป็นสแตมป์ที่เอาไปใช้ในเขตนั้นนะครับแล้วก็ในเขตที่เราไปยึดครองกัมพูชากับลาวเนี่ยก็เราเห็นว่ามีชื่อเมืองซึ่งก็เป็นชื่อเมืองของจากเมืองไทยเราจะเห็นว่ามีชื่อเมืองแปลกๆเช่นพิบูลสงครามก็มาจากจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับหรือว่า เมืองเกียงศักดิ์พิชิตอะไรอย่างนี้นะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ถ้าศึกษาจากประวัติศาสตร์เนี่ย การศึกษาจากสแตมป์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงของในคอลเลกชันนี้นะครับที่อย่างผมสนใจอย่างชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น ซองชุดวันชาติ 24 มิถุนายนนะครับซึ่งบนซองนั้นเนี่ยจะติดสแตมป์5สตางค์นะครับไม่ปุรูระหว่างคู่ ถามว่าทำไมชอบซองนี้นะครับซองนี้เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันเป็นซองติดสแตมป์ตลกนะครับแล้วใช้จริงบนซองซึ่งหาค่อนข้างยากนะครับเวลาเราจะหาสแตมป์ที่ มีตลกใช้จริงบนซองอย่างนี้นะครับก็เลยถามว่าอันนี้แหละชอบอันแรกอันที่ 1 อันที่ 2 ก็คือสแตมป์บล็อก4นะครับชุด ไทยยึดครองรัฐกาลันตันถามว่าทำไมชอบอันนี้อันนี้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นเรียกว่าจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับของการที่จะมาประกวดรัชกาลที่8นะครับเพราะว่าเวลาประกวดนะครับ สิ่งที่จะทำให้แต่ละหน้าของการประกวดดูดีก็คือการใช้สแตมป์ที่เป็นบล็อก นะครับเพราะว่าการใช้สแตมป์เดี่ยวเนี่ยเราสามารถที่จะแบบเดินไปหาร้านสแตมป์อยากจะได้ชุดนี้สมมุติชุดไทยยึดครองรัฐกาลันตันเนี่ยชุดเดี่ยวแน่นอนว่าหลายๆร้านก็มีขาย แต่ว่าพอมาเป็นบล็อกมันไม่ได้หาง่ายหรือหาได้ตามร้านค้าซึ่งมันก็ต้อง ใช้เวลานะครับและอันนี้ก็คือได้เหมือนพี่ก็เห็นประมูลในต่างประเทศว่ามีอันนี้ก็เลยไปประมูลมานะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมรายการนี้ถึงสำคัญถึงชอบนะครับอีกอันนึงนะครับที่พี่ชอบก็สแตมป์บล็อก4เหมือนกันชุด4รัด8เซนบล็อกนี้เนี่ยความพิเศษก็คือด้านซ้ายนะครับมันจะเหมือนว่าเป็นกระดาษพับแต่ว่าความพิเศษของมันคือมันจะเป็นไม่ปรุเพราะว่ามันอาจจะพับยาวขึ้นแต่ถ้าเรามองดีๆนะครับเราสามารถมองว่าได้ว่ามันเนี่ยไม่ปรุด้านซ้าย ซึ่งถามว่ายากไหม ชุด4รัดไม่เคยเจอสแตมป์ไม่ปุรูด้านข้างหรือไม่ปุรูระหว่างคู่มาก่อน ดังนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นแค่ดวงเดียวที่ค้นพบ นะครับดังนั้นมันก็เลยจะหายาก ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็น เรียกว่า essay นะครับ essay ของชุด พระที่นั่งจักรีความแตกต่างนะครับก็คือถ้าเป็น proof เนี่ยคือได้รับนำเสนอจากโรงพิมพ์แล้วก็ออกใช้แต่ถ้าเป็น essay ก็คือลักษณะมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสแตมป์จริงแต่ว่าไม่ได้ออกมาใช้นะครับเลยเรียก essay ถามว่าทำไมชิ้นนี้สำคัญนะครับในส่วนของช่วงรัชกาลที่8เนี่ยอย่างที่ บอกไปแล้วก็คือมันจะเป็นสแตมป์ที่ พิมพ์ในประเทศไทยส่วนมากนะครับก็คือพิมพ์ที่กรมแผนที่ทหารบก ดังนั้น ก็จะหา proof นะครับหรือต้นแบบเนี่ยค่อนข้างยาก ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ชิ้นนะครับที่เป็น proof นะครับหรือ essay ที่ ออกมาจากกรมแผนที่ทหารบกคิดว่าชิ้นนี้เนี่ยก็น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นซองช่วงที่เราไปยึดครองนะครับกัมพูชาหรือเขมรก็จะเป็นซองลงทะเบียนนะครับตีตาพัตบองซึ่งก็ หาค่อนข้างยากนะครับในปัจจุบันก็อาจจะพบแค่ 4-5 ซองเท่านั้น นะครับก็เลยคิดว่าซองนี้เนี่ยก็น่าสนใจเช่นกัน นะครับ คอลเลกชันนี้นะครับรัชกาลที่8เนี่ย คุณค่าต่อวงการสแตมป์ก็คือเป็นตัวที่บอกเล่าประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่เรารู้ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีเนี่ยเราสามารถมองได้จากที่มากมายที่ที่หนึ่งที่สามารถมองได้ก็คือบนสแตมป์อย่างสแตมป์ชุด ไทยยึดครองและกาลันตันชุดสีรัฐชุดพวกนี้ก็บอกว่าอะไรบอกเล่าประวัติศาสตร์ว่า ในอดีตเราย้อนกลับไปช่วงรัชกาลที่8เราได้ไปยึดครองเมืองเหล่านี้นะครับเมืองเหล่านี้เนี่ยเคยเป็นของประเทศไทยมาก่อน ก็เหมือนเป็นการยืนยันจากข้อมูลที่นักประวัติศาสตร์ได้ศึกษามาว่าเราอาจจะไปยึดครองมาแล้วเราก็ได้มีหลักฐานนะครับรวมถึงบนสแตมป์เนี่ยก็มีตาประทับใช่ไหมตาประทับพัตบองจำปาสักลานช้างพิบูลสงครามไพลินปากเพรียกเกียงศักดิ์พิชิตพวกนี้ก็คือเป็นการบอกว่าเมืองเหล่านี้เนี่ยเคยอยู่ในการปกครองของประเทศไทยมาก่อนส่งงานแรกก็คืองานฟิลานูมิสนะครับก็ได้เหรียญทอง แล้วก็เอาไปส่งงาน Four Nation นะครับ Four Nation ก็คือจะมี 4 ชาตินะครับก็คือมีประเทศไทย สิงคโปร์มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียนะครับประกวดก็ได้เหรียญทอง เสร็จแล้วก็ได้มีโอกาสนำเนี่ยไปประกวดที่นิวซีแลนด์นะครับก็เป็นงานเอเชียนะครับที่นิวซีแลนด์ก็ได้เหรียญทองแต่พอกลับมาประเทศไทยก็งานโลกนะครับก็การให้คะแนนอาจจะยากขึ้นนิดนึงก็ลงมา1ระดับก็เหลือ Last World Mill นะครับแน่นอนว่า ส่วนหนึ่งมันก็ต้องผูกพันใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้เก็บว่าปี2ปี บางชิ้นก็เก็บมา10กว่าปีบางชิ้นก็ หายากเรารู้ว่า หายากนะอันนี้ อาจจะเจอชิ้นเดียวในโลกก็เลยคิดว่านะมันก็ผูกพันแต่แล้วก็มีความคิดว่า อาจจะมีบางคนที่อยากจะได้ชิ้นนี้ไว้สำหรับการประกวดก็ดีนะครับหรือว่าเก็บว่าเป็นสมบัติอยากจะครอบครองสักครั้งหนึ่งนะครับก็คิดว่า ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะนำสิ่งดีๆเนี่ย มอบให้กับคนที่รักแล้วก็สนใจนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะนำคอลเลกชันนี้ออกมานะครับเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือบางส่วนของรัชกาลที่8เนี่ยจะมี ของที่หาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีราคาสูงอาจจะไม่ได้ไปสามารถเอื้อมถึง นะครับ แล้วก็คิดว่าอาจจะ เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจหรือนักสะสมที่อาจจะคิดว่าเราจะหาของยากๆได้ยังไงนะครับเพราะว่าของบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าหมุนเวียนอยู่ในตลาดนะครับก็อยู่ในมือนักสะสมที่เก็บมาเป็น10 ปีนะครับแล้วเราก็ไปขอแบ่งมานะครับ ก็เลยมีโอกาสที่จะได้ครอบครองดังนั้นก็เลยในมุมมองผมก็เลยคิดว่านี่ก็เป็นโอกาสอันดีนะที่ คนทั่วไปนักสะสมจะได้มีโอกาสได้ถือของหายากนะครับที่นำมาเข้ากับ Eur-Seree นะครับก็ในมุมมองของผมที่เป็น buyer มาก่อนหรือเป็นผู้ซื้อมาก่อนคิดว่าที่ Eur-Seree เนี่ยสามารถที่จะหานะครับคนที่สนใจ นะครับในสิ่งที่ เรามีนะครับ แล้วก็ถามว่า Eur-Seree ดียังไงก็คือเป็นที่ยอมรับนะครับในตลาดเนี่ยมากว่า 22 ปีแล้วนะครับคิดว่าการนำมาเข้าที่ Eur-Seree เนี่ยสามารถที่จะสร้างในเรื่องของมูลค่าได้นะครับแล้วก็เข้าถึงคนที่สนใจได้มากกว่านำไปส่งที่อื่น นะครับ แต่ละชิ้นนะครับที่ผมเก็บมาก็อย่างที่บอกคือบางชิ้นเป็นเวลา10 กว่าปีนะครับบางชิ้นกว่าจะได้มาก็อาจจะเดินทางไกลนะครับต้องไปซื้อต่างประเทศประมูลจากต่างประเทศเพื่อเอากลับมานะครับก็ ขอให้ผู้ที่ ได้รับไปต่อนะครับไม่ว่าจะเอาไปสะสมก็ดีหรือ เพื่อใช้ในการประกวดก็ดีนะครับ อันนี้เนี่ยก็อยากให้รักษาไว้ให้ดีๆ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่ น่าจดจำ
คอลเลคชันร8เนี่ยที่เรียนไว้เนี่ยเป็นคอลเลคชันซึ่งไม่ค่อยมีการออกมา เปลี่ยนมือกันเท่าไหร่30 ปีนี้เราไม่เห็นเลยนะครับเพราะงั้นถึงว่า มันเป็นโอกาสแล้วมันจะสามารถทำให้ นักสะสมหลายๆท่านที่มันไม่เคยเห็นแล้วไม่สามารถจะจับต้องได้ไม่สามารถจะซื้อได้ก็มีโอกาสที่เข้ามาซื้อแล้วก็จะทำให้วงการสะสมเราก็เจริญเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ การรวบรวม คอลเลคชันอย่างเงี้ยมามันใช้เวลาเป็น10 ปีนะฮะ กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้มันเป็นผลดีต่อวงการมากเลย เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือไหนก็แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เป็ดนะ อาจารย์ขวัญฉัตรท่านศึกษาไว้ดีมากสำหรับคนรุ่นหลัง เป็นคอลเลคชันที่ผ่านการประกวดมาแล้ว ได้ถึง4รางวัลนะครับ ระดับนานาชาติเลยนะครับ นะรางวัลสูงสุดคือเป็นรางวัลเหรียญทอง นะที่นิวซีแลนด์ นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะมาชมของจริงมาดูของจริง ได้เลยนะครับ เราพร้อมที่จะให้ทุกท่านมาดูแล้วก็ มาศึกษา อะไรไม่เข้าใจเราก็มี expert มีผู้เชี่ยวชาญตอบคำถามท่านได้นะครับได้ทั้งความรู้ จะซื้อไม่ซื้อผมแนะนำให้มาดูนะครับเพราะว่าคอลเลกชันนี้ในรอบ30 ปีเป็นครั้งแรกนะฮะที่มีออกมานำมาสู่ตลาด ประมูลอยากได้ชิ้นไหนอยากจะเป็น New Starter อยากจะเป็น Advanced เรียนเชิญเลยนะครับมีให้สำหรับทุกคน นะครับ อันนี้คือ เป็นครั้งแรกนะครับของบริษัท Eur-Seree ได้ทำของพรีเมียมของชำร่วยร่วมกับอาจารย์เป็ดข้างหน้าเนี่ยแสตมป์ร8ประทับยืนนะครับอีกดวงหนึ่งก็คือแสตมป์ชุดพระบรมรูปร8 5 สตางค์ครับเป็นแสตมป์จริงนะครับ ไม่ได้ซีร็อกซ์นะครับเป็นแสตมป์จริงอยู่ในนี้เลยครับแสตมป์ร8ยืน1 บาทเนี่ยมีพิมพ์โลหะกับพิมพ์หินนะครับทำเป็นที่ทับกระดาษนะครับด้านหลังก็จะเป็นไฮไลท์ของตัวแสตมป์อันนี้ไม่จริงนะครับ ไม่ใช่ของจริงนะครับอันนี้คือไฮไลท์ทำขึ้นมาท่านใดมีโอกาสที่เป็นเจ้าของได้ก็เชิญนะมี เพียง118ชิ้นเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะไม่สามารถทำ เพิ่มได้อีกเนื่องจากแสตมป์ดวงรอบ1 บาทรอบ8ยืนเนี่ยมีจำกัดมาก ดวงนี้ดวงเดียวก็ดวงไม่ได้ถูกแล้วนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับใครเป็นผู้โชคดีได้ครอบครอง ก็ยินดีด้วยนะครับ